โครงการการศึกษาสายพันธุ์จิ้งหรีด พัฒนามาตรฐานและกระบวนการการเพาะเลี้ยง ตลอดจนสร้างฐานข้อมูลสายพันธุ์จิ้งหรีด เพื่อรวบรวมประชากรจิ้งหรีดที่ให้โปรตีนสูง โดยมีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีการวิจัยเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยง และแปรรูปจิ้งหรีดเพื่อเป็นอาหารมาแล้วระยะหนึ่ง โดยกิจกรรมในโครงการมีทั้งส่วนของการศึกษาพัฒนาสายพันธุ์จิ้งหรีดเพื่อการเพาะเลี้ยง และการพัฒนากระบวนการเลี้ยงจิ้งหรีดในลักษณะฟาร์ม โดยมุ่งไปสู่การเป็น smart farmer สำหรับจิ้งหรีด การส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริม ตลอดจนการวิจัยด้านการแปรรูปจิ้งหรีดไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม รูปแบบการดำเนินงานโครงการวิจัยพัฒนาจิ้งหรีด เพื่อเป็นอาหารแห่งอนาคตแบบครบวงจร โดยอุทยานวิทยาศาสตร์ได้เข้ามาให้การสนับสนุน ต่อยอดในส่วนของการยกระดับการวิจัยไปสู่ตลาด และการสร้างผู้ประกอบการใหม่จากผลิตภัณฑ์แปรรูปจิ้งหรีด วันนี้การเลี้ยงจิ้งหรีดพัฒนาขึ้นอีกขั้น ภายใต้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรูปแบบของสมาร์ทฟาร์ม โดยอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เครือข่ายมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมสนับสนุนและผลักดันโครงการวิจัยพัฒนาจิ้งหรีด เพื่อเป็นอาหารแห่งอนาคตแบบครบวงจร
ตัวระบบของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการวัดนะครับตัวอุณหภูมิความชื้นที่อยู่ในบ่อนะครับ จริงๆเราวัดเพื่อที่จะใช้ในการวิเคราะห์นะครับในอนาคตไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวอุณหภูมิความชื้นที่อยู่ในบ่อเนี่ยนะครับวัดเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการวัดแก๊สนะครับที่อยู่ในบ่อนะครับตัวแก๊สก็จะเป็นเรื่องของการวัดตัวคุณภาพของอากาศที่อยู่ในบ่อนะครับ ตัวอุณหภูมิความชื้นถ้าสมมติอุณหภูมิมันร้อนไปนะครับมันก็จะต้องมีลักษณะของตัวพัดลมนะครับมาช่วยในการที่จะเป่าให้นะครับหรือแก๊สนะครับถ้าแก๊สมันสูงไปนะครับก็จะต้องมีพัดลมในการที่จะดูดออกนะครับตัวน้ำที่อยู่ในบ่อนะครับกรณีที่ ระดับน้ำนะครับมันลดลงนะครับก็จะมีปั๊มช่วยที่จะดูดนะครับน้ำเข้าไปในท่อนะครับของตัว ท่อให้น้ำนะครับกรณีที่มันอากาศมันเย็นนะครับอย่างที่บอกในช่วงหนาวเนี่ยนะครับอากาศมันเย็นเนี่ยนะครับเราก็จะมีชุดที่จะใช้ในการที่จะควบคุมเพื่อที่จะให้ความร้อนนะครับให้ความอบอุ่นนะครับสำหรับตัวบ่อเลี้ยงนะครับเพื่อที่จะให้จิ้งหรีดเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะออกมานะครับทานอาหารได้นะครับเป็นปกตินะครับซึ่งก็จะช่วยให้มันตัวโตขึ้นนะครับ ข้อมูลที่เก็บไปเนี่ยนะครับก็จะถูกส่ง ไปลิงก์กับการแปรรูปนะครับซึ่งจะมีทางอาจารย์คณะเภสัชนะครับที่ช่วยในการที่จะจัดการเรื่องของการแปรรูปเป็นโปรตีนของจิ้งหรีดนะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้นะครับมันก็จะสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าจิ้งหรีดเนี่ยมันมาจากบ่อไหน บ่อเนี้ยมีรูปแบบการเลี้ยงเป็นยังไงอุณหภูมิความชื้นหรือสภาพแวดล้อมภายใน บ่อเนี้ยมันเป็นยังไง มันมีผลต่อการผลิตโปรตีนของจิ้งหรีดหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับเพื่อที่จะให้มันครบลูปนะครับ เราเอาระบบ smart มาช่วยเนี่ยนะครับเพื่ออย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของการรับรองมาตรฐานเนี่ยนะครับตัวระบบ smart ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเก็บข้อมูลที่จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยเขาไม่ต้องเก็บข้อมูลเยอะนะครับเขาอาจจะเอาข้อมูลจากตัวระบบของเราเนี่ยไปนะครับเพื่อใช้ในการที่จะขอมาตรฐานนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการให้อาหารนะครับที่เราบอกว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ย จิ้งหรีดเนี่ยมันไม่ค่อยกินอาหารนะครับเราก็จะมีการจัดการเรื่องของความร้อนนะครับให้มันนะครับให้มันสามารถที่จะกินอาหารได้เพราะฉะนั้นจากเดิมช่วงหนาวเนี่ยจิ้งหรีดมันอาจจะใช้เวลาสักประมาณ จากเดิมมันคือ45วันในการเก็บเนี่ยมันอาจจะเป็นสัก60วันในการเก็บหรืออาจจะเลทไปอีกเนื่องจากว่ามันตัวเล็กอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ พอมีระบบ smart เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็อาจจะเป็น45วันเหมือนเดิมในการที่จะเก็บผลผลิตนะครับมันก็จะทำให้รอบในการผลิตเนี่ยมัน เร็วขึ้นนะครับจากเดิมนะครับ